สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมดหยิบมาหยิบรถมารีวิวแนะนำกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับหยิบมาเป็นตัว Honda นะฮะ Brio นะผมคันนี้ หนึ่งจุดสอง S นะครับผมปี สองพันสิบสาม นะครับผมคันนี้นะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยมดหยิบมาเป็นตัวรถยนต์ ECO CAR นะครับผมประหยัดน้ำมันมากๆเหมาะสำหรับยุคนี้กันเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะฮะราคาหน้าร้านเนี่ยจะเปิดมาอยู่ที่ ห้าแสน ขออภัยครับผม สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ว่าพิเศษสุดๆอีกเช่นเคยนะฮะใครที่เข้ามาดูกับมด ซื้อรถกับมดนะฮะมดลดให้ทุกคันกันเลยทีเดียวนะฮะมดจะให้ลดให้ราคาเหลือเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะย้ำว่า สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นรถยนต์เล็กๆนะผมจดทะเบียนเป็นตัวรถยนต์ห้าที่นั่งนะครับผมคันนี้นะครับเพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราจะไปรับชมรีวิวนะครับภายนอกภายในสำหรับตัวเจ้าอ่า Honda Brio คันนี้กันได้เลยนะครับมาเริ่มกันจากตัวเครื่องกันก่อนนะฮะเดี๋ยวมดจะไปสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับผมเสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะ แล้วก็บอกได้เลยนะว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นรถมือเดียวนะครับผมลำดับที่สองนะรถยนต์มือเดียวเท่านั้นนะผมคันนี้นะตัวห้องเครื่องนะผมเสียงเครื่องก็จะเงียบกริบเลยครับผมถ้าเอาง่ายๆปิดฝากระโปรงลงมานะฮะแล้วจอดทิ้งไว้เนี่ย เขาแทบจะไม่รู้เลยครับว่าสตาร์ทเสียงเครื่องอยู่นะครับผมคันนี้นะตัวหมุดหน้านะครับคันนี้ก็จะหมุดเดิมๆเลยฮะไม่มีรอยแกะทั้งนั้นนะฮะคานหน้าเดิมนะครับสีเดิมออกโรงงานนะครับสติกเกอร์โรงงานเนี่ยยังอยู่นะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวเม็ดอาร์ตเนี่ยกลมๆนะรูแล้วก็เดิมหมดนะครับผมคันนี้น็อตฝากระโปรงก็น็อตเดิมหมดนะฮะแล้วก็ตัวคันนี้เนี่ยตัวซีลซิลิโคนนะตรงฝากระโปรงนะบอกได้เลยว่านิ่มมากๆนะครับสังเกตได้ว่าตัวนี้เนี่ยเล็บจิกเนี่ยจะเป็นรอยกันเลยทีเดียวนะเพราะว่ามันนิ่มออกโรงงานเลยนะครับผมคันนี้นะครับผมคันนี้เครื่องยนต์นะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซีนะฮะจะได้เป็นตัว เก้าสิบ ม้ากันเลยนะครับผมสำหรับตัวคันนี้นะครับแล้วก็มาเริ่มกันจากด้านตัวไฟกันก่อนเลยนะคันนี้จะเป็นระบบไฟ reflector นะครับผมคันนี้นะแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างเนี่ยจะไม่มีแถมมาให้นะคันนี้ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับผม ดูหรูหราอยู่นะครับผมแล้วก็จะมีสลักโลโก้ตัว Honda นะตัวตัว H นะครับผมคันนี้เดี๋ยวเราจะมารับชมด้านตัวล้อกันได้เลยฮะ ล้อคันนี้จะได้เป็นล้อกระทะนะครับผมมาพร้อมกับฝาครอบนะครับผมเป็นขอบ สิบสี่ นะฮะรัดมาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone นะแล้วก็จะมีตัวไฟเลี้ยวด้านข้างตัวนี้ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรา มารับชมด้านฝั่งคนขับกันก่อนเลยนะเอาแล้วก็จะเป็นตัวประตูจับเปิดจะเป็นประตูจับเปิดสีดำนะที่จะเปิดจะเป็นสีดำนะครับผมคันนี้แล้วก็ติดกันสาดไม้ด้วยนะผมคันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูเม็ดอาร์ตคร่าวๆนะผมฝั่งคนขับนะเม็ดอาร์ตเนี่ยก็ อ่าเม็ดเดิมหมดนะฮะเรียงเดิมสวยนะฮะเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะฮะจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับน็อตเนี่ยก็ไม่ขยับนะฮะเป็นสีเดิมนะครับผมสีเดิมกับตัวรถนะครับผมสีไม่กลับนะครับผมไม่มีรอยขันใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นตัวกระจกนะฮะก็อ่าฝั่งคนขับจะเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็จะเป็นกระจกข้างปรับไฟฟ้านะฮะภายในนะฮะคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็จะมีอ่าสีลายไม้นะครับผมเล็กน้อยตัดนะดูสวยงามมากๆเลยนะครับผมคันนี้นะฮะจะมาพร้อมกับตัวเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมแล้วก็ตรงกลางนะฮะจะเป็นตัวอ่าลายหมักฮอตสีน้ำตาลเข้มนะครับผมคันนี้นะฮะ อ่าเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะปรับมือนะครับผมคันนี้นะแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยด้านล่างเนี่ยจะมาพร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะฮะฝั่งคนขับนะถือว่าเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากๆเลยนะครับแล้วก็ไมล์คันนี้นะครับผมถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับผมแต่ว่ารถมือเจ้าของเดียวมือเดียวเท่านั้นนะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับผมกิโลเมตรนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าจะให้เป็นตัวจอแพลเนียมาให้ด้วยนะครับผมด้านล่างนะครับคันนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับตัวแอร์ปรับมือนะครับผมแอร์อ่าอนาล็อกนะฮะแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้นะครับผมสำหรับตัว Honda Brio คันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมารับชมอ่าตัวด้านหลังกันก่อนเลยนะฮะ รับชมกันต่อได้เลยนะครับด้านหลังก็ถือว่ากว้างนะครับผมจดทะเบียนเป็นห้าที่นั่งเนี่ยก็เบาะก็เกลี้ยงอยู่นะครับผมเพราะว่าเป็นรถมือเดียวเท่านั้นนะด้านบนเพดานก็เกลี้ยงๆนะคันนี้แต่ว่าด้านหลังจะเป็นตัวกระจกปรับมือนะฮะกระจกหมุนนะครับผมตัวนี้แมนนวลสุดๆกันเลยทีเดียวครับ ก็คันนี้นะครับด้านหลังนะฮะฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมานะครับผมแล้วก็น็อตเนี่ยก็จะเป็นน็อตเดิมๆสีเดิมโรงงานนะฮะไม่มีรอยขันไม่มีรอยถอดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมคันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับตัว สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะที่สำคัญนะคันนี้นะครับผมอ่าผมมีแคปชั่นมาใหม่นะครับผมอ่าเบื่อแล้ว Netflix อยากจะพาเธอไปปิกนิกที่สันเขื่อนนะฮะแต่ว่าเบาะด้านหลังนี่ก็พับได้นะแต่ติดที่ว่าคันนี้เนี่ยแคบไปนิดนึงนะไม่ใช่ตัว เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะของคันนี้แต่สามารถพับเบาะที่สันเขื่อนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยด้านหลังนะครับคันนี้นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับเป็นตัวเบาะอ่าเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับก็ก็ตัดลายหมักฮอตสีน้ำตาลเข้มนะครับผมคันนี้นะแล้วก็ด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าคันนี้จะมาพร้อมกับความปลอดภัยฝั่งผู้โดยสารด้วยนะฮะจะเป็นตัวถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะครับผมคอนโซลหน้าก็จะเป็นคอนโซลหน้าสีดำนะครับสำหรับตัว Honda Brio จะมีประมาณนี้นะครับผมถือว่าคุ้มค่าในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้เป็นตัวรถยนต์ ECO Car ประหยัดน้ำมันนะฮะเหมาะสำหรับยุคนี้กันเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะท่านใดที่สนใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถยนต์คันนี้รุ่นนี้นะหรือว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นอื่นเนี่ยสามารถติดต่อนัดวันดูนัดวันจองรถกับ Most Best Car มาโดยตรงได้เลยนะครับหรือว่าจะไปติดตามคลิปอื่นๆนะครับผมได้ที่ทางช่อง YouTube ของโมดเลยนะชื่อว่า Most Best Car รถมือสองนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์นะฮะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะท่านใดที่ถูกใจหรือกดเป็นตัวกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยก็ได้นะเพื่อที่ไม่พลาดเวลามดลงคลิปใหม่ๆนะครับมดเบสคาร์เนี่ยลงคลิปกันทุกวันกันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าท่านใดที่ยังไม่ถูกใจนะฮะในตัวที่มดหยิบมานี้นะครับสามารถ request นะฮะแสดงความคิดเห็นหรือว่าให้มดหยิบมารับชมรีวิวได้เลยนะฮะมดรีวิวให้ทุกซอกทุกมุมทุกจุดภายนอกภายในก็เลยทีเดียวนะฮะหรือว่าท่านใดที่สนใจอยากจะเห็นเป็นรูปนะครับผมเป็นรถยนต์คันอื่นๆรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นนะสามารถไปติดตามนะครับผมได้ที่แฟนเพจ Facebook หลักเลยนะครับผมทางมดมีรถเข้าใหม่กันทุกวันเลยทีเดียวนะไปอัปเดตกันได้เลยนะครับทางแฟนเพจ Facebook หลักนะครับชื่อว่า Most Auto Best Car นะหรือว่าจะ add มาสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมทุกส่วนกันเลยทีเดียวนะมดพร้อมตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เก้า นะครับเบอร์นี้เนี่ยสามารถใช้ add ไลน์มดกันได้เลยนะแล้วก็สามารถใช้โทรได้ด้วยนะครับผมเบอร์นี้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เก้า นะผมเบอร์นี้โทรมาได้ด้วยนะครับผมอ่ายังไงนะผมมดอ่ามีบริการเพิ่มเติมคือเป็นตัวบริการรับซื้อขายเทิร์นรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อกันได้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคันนี้นะหรือว่าคันอื่นๆนะครับผมมดยังมีตัวศูนย์รวมตัว เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งมากสูงสุดถึง ห้าสิบ คันมากที่สุดในย่านมีนบุรีกันเลยนะแล้วก็มีรวมมากสูงสุดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะของทั้งเต็นท์เบสคาร์ออโต้เลยนะผมรวมมากสูงสุดถึง สองร้อย คันกันเลยนะครับยังไงวันนี้นะผมมด ฝากไว้ด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากไว้เป็นการหนึ่งพิจารณาด้วยนะครับสำหรับตัว HONDA BRIO คันนี้นะครับสวัสดีครับ